คลินิกพรอสเตติกไทย ทำขาเทียม มาง่ายนิดเดียว คลินิกตั้งอยู่ที่ถนนพัฒนาการ ซอยพัฒนาการ สี่สิบ ขับรถเข้าจากปากซอย ประมาณ สองร้อย เมตร ก็จะถึงคลินิก ระหว่างทางซ้ายมือจะเจอเซเว่น ขวามือมีร้านชาชักอร่อยมาก ตรงไปเรื่อยๆ จะเจอสะพานข้ามคลองเล็กๆ ตรงไปอีกหน่อย ขวามือเป็นวันอพาร์ตเมนต์ ตรงไปอีกนิด ขวามือคือนีโอเพลส เลี้ยวเข้าไปได้เลย ด้านซ้ายมือ มีร้านอาหารตามสั่งไว้คอยบริการ และนี่ถึงแล้ว คลินิกขาเทียม พรอสเตติกไทย มีที่จอดรถสำหรับลูกค้ามากมาย เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น สอบถามเพิ่มเติม โทร ศูนย์ แปด เก้า หก เก้า หก เก้า ห้า ศูนย์ สอง